สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถไถคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ มาดูพี่แจ็คทำงานนะครับ ตอนนี้กำลังปรับ ไล่ดินอยู่ครับ นี่ครับทำลายคันนาเก่านะครับหรือว่าดันคันนาเก่าออกครับ ครับ คูโบต้าแปดสิบห้าแรงม้าครับคันใหญ่ครับ รถนี้น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วมั้งครับนี่คันนี้ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ทำงานเหมาครับ เหมาปั้นคันนาแล้วก็เอาคันนาออกครับ คันใหญ่ครับ ทำงานแบบชิวๆครับ <laughs> รถมันใหญ่ครับแบบนี้ สบายๆครับ ดูครับเหมือนไม่ต้องออกแรงครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ